รวมเสร็จยัง เหลือใครยังรวมไม่เสร็จมีไหมคะ ไม่มีเนาะ รวมเสร็จแล้วเปิดไปหน้าไหนนะ
หน้า 537
หน้า37นะ ตอนนี้อยู่หน้าไหนคะเอิญ เอิญอยู่หน้าไหน37นะคะ ทีนี้อ่านคำชี้แจงหน้า37สิ
คำชี้แจงระบายแสดงเศษส่วนและหาผลบวก
เขาให้ทำกี่อย่าง
สอง
2 อย่างคือ1ระบายสีแล้วก็เขียนเศษส่วนลงไปใช่ไหมคะ ข้อที่1บอกเศษส่วนที่บวกกันสิ
2 ส่วน 7บวก4 ส่วน 7
น่ะได้เท่าไหร่
6 ส่วน 7
ระบายสีกี่ช่อง
2 6 ช่อง
เหลือกี่ช่องที่ไม่ได้ระบาย
1 ช่อง
รวมเป็น7ช่องนะคะ ก็จะเป็นเอาส่วนระบายบวกส่วนไม่ระบายก็จะเป็น6บวก1เท่ากับ7นะคะ อ้าวไม่ใช่สิ5 6กันหรอก6บวก1เท่ากับ7ถูกต้อง ต่อไปข้อที่2ค่ะ อ่านโจทย์
4 ส่วน 8บวก1 ส่วน 8
ดูไปพร้อมๆกันค่ะ ดูโจทย์ของตัวเองไปพร้อมๆกัน4ส่วน8บวก1ส่วน8ได้เท่ากับ
5 ส่วน 8
ระบายสีไปกี่ช่อง
5 ช่อง
เหลือกี่ช่อง
เหลือ2 ช่อง
เหลือ3สิ5 6 7 8ก็เหลือ3สิคะ ยกเว้นคุณระบายผิดนะคะ ถ้าเหลือ2แปลว่าคุณระบายผิดนะคะ ต่อไปข้อที่3ค่ะ อ่านโจทย์
2 ส่วน 6บวก3 ส่วน 6เท่ากับ5 ส่วน 6
เพราะฉะนั้นระบายสีไป5ช่อง เหลือไม่ระบายอยู่
1 ช่อง
1 ช่อง ใครเหลือช่องระบายไม่ตรงตามที่คุณครูเฉลยก็แสดงว่าตัวเองระบายผิดนะ ต่อไป ข้อที่4ค่ะ
6 ส่วน 11บวก5 ส่วน 11เท่ากับ11 ส่วน 11
11ส่วน11หรือ
1
1ระบายสีไปกี่ช่อง
11 ช่อง
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ไม่มีส่วนว่างเลยก็ครบเต็มเลย ต่อไปข้อที่5ค่ะ
9 ส่วน 15บวก6 ส่วน 15เท่ากับ15 ส่วน 15หรือ
15ส่วน15หรือ1ระบายสี หมดเลย คุณได้ระบายหรือเปล่า อ้าวเสร็จเรียบร้อย หมดแล ว5ข้อ ให้คะแนนตัวเองเต็ม5ได้เท่าไหร่
ได้ห้า
เรียบร้อยหรือยัง ไปหน้าที่38ค่ะ ไปหน้าที่38ค่ะ ไปหน้า38พร้อมยัง พร้อมแล้วนะคะ หน้า38อ่านโจอ้อยอ่านคำชี้แจง
คำชี้แจงหาผลบวกของเศษส่วนดังต่อไปนี้
ข้อที่1
1 ส่วน 5บวก3ส่วน 5เท่ากับ4ส่วน 5
4ส่วน5ใครถูกขีดถูกใครผิดใส่ศูนย์
ไปผิดใส่ศูนย์
ต่อไปข้อที่2ค่ะ
2ส่วน 7บวก4ส่วน 7เท่ากับ6ส่วน 7
6ส่วน7ใครตอบ6ส่วน7ขีดถูกตอบเป็นอย่างอื่นศูนย์อย่างเดียว ต่อไป
5ส่วน 8บวก2ส่วน 8เท่ากับ7ส่วน 8
ถูกต้องค่ะ7ส่วน8ต่อไปข้อที่4
4ส่วน 10บวก3ส่วน 10เท่ากับ7ส่วน 10
ถูกต้อง7ส่วน10ข้อที่5
3ส่วน 12บวก3ส่วน 7ส่วน 2เท่ากับ10ส่วน 2
ถูกต้องค่ะ10ส่วน12ต่อไป
6ส่วน 11บวก6 5ส่วน 11
ตกลง5หรือ6
5เท่ากับ11ส่วน 11หรือ1
โอเค11ส่วน11หรือ1ถูกต้องค่ะ
9ส่วน 5บวก2ส่วน 5เท่ากับ11ส่วน 5 10ส่วน 4บวก4ส่วน 4เท่ากับ14ส่วน 4หรือ 1
ทำไมครูไม่เห็นคุณตรวจ นี่เห็นบ่เริ่มเหม่อลอยแล้วก็ไม่ตรวจตามเห็นบ่ จะเหม่อไปไหนล่ะลูกครูก็ยืนอยู่ใกล้ๆก็ยังเหม่ออยู่ อ่ะหน้าต่อไปอ่ะให้คะแนนตัวเองก่อน ให้เสร็จเตรียมไปหน้าต่อไป
ผมได้8ส่วน 8 8ส่วน 8ได้8
อ่ะไปหน้า39ค่ะทีนี้39พร้อมหรือยัง อ่านคำชี้แจงค่ะ
คำชี้แจงเติมตัวเลขแสดงจำนวน
อ่ะเติมตัวเลขแสดงจำนวนอ่านโจทย์
2ส่วน 6บว 1 ส่วน 6เท่ากับ3 ส่วน 6
3 ส่วน 6ค่ะ เขามีส่วน 6 ไว้ให้แล้วเราเติม3เศษ3ไว้ข้างบนค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่2
3 ส่วน 7บวก2 ส่วน 7เท่ากับ5 ส่วน 7
ถูกต้องนะคะเติม2นะคะเพราะว่าคำตอบมีไว้รอคือ5 3บวกอะไรได้5ก็3บวก
2
2นะคะ ต่อไป
3 ส่วน 8บวก2 ส่วน 8เท่ากับ5 ส่วน 8
ถูกต้องค่ะ3ส่วน8บวก2ส่วน8อะไรบวก2แล้วได้5ก็คือ3นะคะ
4 ส่วน 10บวก3 ส่วน 10เท่ากับ7 ส่วน 10
7ส่วน10ถูกต้องค่ะ
3 ส่วน 2บวก7 ส่วน 2เท่ากับ10 ส่วน 2
ถูกต้องค่ะ10ส่วน12
6 ส่วน 11บวก5 ส่วน 11เท่ากับ7 ส่วน 11หรือ 1
ถูกต้องค่ะข้อที่7เลยค่ะ
5 ส่วน 5บวก5 ส่วน 15เท่ากับ10 ส่วน 15
ข้อนี้จะเป็น5ส่วน15บวก5ส่วน15ก็ได้หรือ อะไรก็ได้ที่จับคู่10ได้หมด1ส่วน15กับ9ส่วน15ได้หรือไม่
ได้
1กับ9 2กับ
10
8 3กับ
7
7 4กับ
6
5กับ
5
6กับ
4
7กับ
3
8กับ
2
9กับ
1
นั่นแหละค่ะได้หมดคู่10นั่นเอง
10
ต่อไป
10 ส่วน 14บวก4 ส่วน 14เท่ากับ14 ส่วน 14หรือ 1
ข้อนี้มันมีฟิกตายตัวคือ1ใช่ไหมคะนั่นแปลว่าผลบวกต้องได้เท่ากับ14เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เอา10บวกอะไรได้14ก็คือ10บวก4ได้14ส่วน14หรือ1ถูกต้องนะคะใครตอบเป็นอย่างอื่นแปลว่าผิดนะคะตอบได้คำตอบเดียว ข้อไหน คุณเอาอะไร คุณไปเอาอันนี้เห็นไหมเขามีหรือ1ไว้ให้การที่เขาบอกหรือ1นั่นแปลว่าเศษและส่วนต้องเท่ากันนี่คุณดูคุณจำไว้เขามีหรือ1ไว้ให้คุณ ผิดข้อไหน ข้อไหน เอาข้อนี้ไง คุณได้14ส่วน14หรือ1ก็ถูกต้องแล้วมันจะผิดอะไร บอกฟังครู ให้คะแนนตัวเองและเตรียมไปหน้าที่40ค่ะ
8 ส่วน 8 40 40ก็คือลบ
อ่านคำชี้แจง
คำ แจงหาผลลบของเศษดังต่อไปนี้
หาผลลบของเศษส่วนดังต่อไปนี้ข้อที่หนึ่ง
4 ส่วน 6ลบ2ส่วน 6เท่ากับ2ส่วน 6
ถูกต้อง
5ส่วน 7ลบ1ส่วน 7เท่ากับ4ส่วน 7
ถูกต้อง
6ส่วน 9ลบ3ส่วน 9เท่ากับ3ส่วน 9
ถูกต้อง
8ส่วน 10ลบ2ส่วน 10เท่ากับ6ส่วน 10
ถูกต้อง
10ส่วน 10ส่วน 4 10ส่วน 4ส่วน 2เท่ากับ6ส่วน 2
6 ส่วน 12ถูกต้องค่ะรวมคะแนน รวมคะแนนเสร็จเปิดไปหน้าถัดไป พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วอ่านคำชี้แจงค่ะ
ระบายสีแสดงเศษส่วน
เดี๋ยวขอพร้อมกันนะคะพร้อมกันนะลูก ไผ่เขาทันนะแต่เพื่อนๆนี่ทันไหม พร้อมกัน1 2 3
ระบายสีแสดงเศษส่วนและหาผลลบ
ระบายสีแสดงเศษส่วนและหาผลลบนะคะเด็กๆต้องระบายสีด้วยนะ ข้อที่หนึ่ง
5ส่วน 7ลบ2ส่วน 7เท่ากับ3ส่วน 7
นั่นแปลว่าคุณต้องระบายสีไปกี่ช่อง
5
แล้วกากบาทกี่ช่อง
2
ถูกต้องนะคะต่อไป
7ส่วน 8ลบ1ส่วน 8เท่ากับ6ส่วน 8
ถูกต้องค่ะระบายสีไป6ช่องกากบาท1ช่อง ระบายสี7ช่องครูพูดผิดนะคะระบายสี7ช่องแล้วก็กากบาทออก1ช่อง ต่อไปข้อที่3ค่ะ
4ส่วน 6ลบ3ส่วน 6เท่ากับ1ส่วน 6
ระบายสี
4ลบ
กากบาท
3
3ต่อไปข้อที่4ค่ะ
9ส่วน 11ลบ5ส่วน 11เท่ากับ4ส่วน 11
ระบายสีไป
9
กากบาทออก5นะคะต่อไป
13ส่วน 15ลบ6ส่วน 15เท่ากับ7ส่วน 15
7ส่วน 15นะคะระบายสีไป13ส่วนกากบาทออก6ส่วนใครยังไม่ทำระบายสีนั่นน่ะ พอเสร็จหรือยัง ให้คะแนนรวมคะแนนตัวเอง
ได้ประมาณ ใครได้ศูนย์
ไม่บอก
ค่อยก็ได้ศูนย์
ทำไมถึงได้ศูนย์ เพราะอะไรถึงได้ศูนย์
ครับ ผมลืมลบ
นั่นแหละ
ผมลืมกากบาท
เออ อย่าลืมอย่าลืมอ่านคำชี้แจงครูย้ำเสมอว่าอ่านคำชี้แจงแล้วก็ทำตามคำชี้แจงที่เขาบอกให้ครบถ้วน ถ้าเราทำไม่ครบนั่นแหละมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเห็นไหมทั้งที่ ผิดทั้งที่รู้ใช่ไหมเสียดายไหม
เสียดาย
เสียดายกว่าไม่รู้แล้วผิดนะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยหรือยังลงคะแนนอ่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะไปหน้าถัดไปคือหน้า
42
42พร้อมยังอ่านคำชี้แจง
หาผลคำชี้แจงหาผลลบของเศษส่วนนำต่อไปนี้
อ่านโจทย์ข้อที่หนึ่ง
3 ส่วน 5 ลบ 1 ส่วน 5 เท่ากับ 2 ส่วน 5
2/5ค่ะ
4 ส่วน 7 ลบ 3 ส่วน 7 เท่ากับ 1 ส่วน 7
ถูกต้องค่ะ
5 ส่วน 8 ลบ 2 ส่วน 8 เท่ากับ 3 ส่วน 8
ถูกต้องค่ะ
8 ส่วน 10 ลบ 3 ส่วน 10 เท่ากับ 5 ส่วน 10
ถูกต้องค่ะ
9 ส่วน 2 ลบ 7 ส่วน 2 เท่ากับ 2 ส่วน 2
ถูกต้องค่ะ
7 ส่วน 11 ลบ 4 ส่วน 11 เท่ากับ 3 ส่วน 11
ถูกต้องค่ะ
12 ส่วน 5 ลบ 3 ส่วน 5 เท่ากับ 9 ส่วน 5
ถูกต้องค่ะ
10 ส่วน 14 ลบ 4 ส่วน 14 เท่ากับ 6 ส่วน 14
ถูกต้องค่ะ ทีนี้ที่เป็นวิธีทำเดี๋ยวครูจะเอามาตรวจดูเอง
เก็บส่วนแปด
เด็กๆไม่ต้องตรวจนะคะคุณครูเดี๋ยวคุณเอาตัวนี้มาเดี๋ยวครูจะตรวจเอง คราวนี้ ทำแบบทดสอบหลังเรียนหรือยัง
ทำแล้วครับ
ตัวนี้คะแนนเก็บนะคะ ตอนนี้ 5 โมงจะครึ่ง ยังไม่ถึงเวลากินข้าวเอางี้ค่ะให้เวลา คนที่ยังไม่ทำทำให้เรียบร้อยก่อนไปกินข้าว
ครับผม
คนทำแล้วอ่านได้ค่ะคนทำเสร็จแล้วอ่านนิทานรอ
พ่อคะ ว่าอันนี้ท่านเอา
คนไหนทำเสร็จแล้วอ่านนิทานรอได้แต่คนไหนยังทำไม่เสร็จทำค่ะเพราะภาคบ่ายคุณครูจะพาติวโดยใช้ทีวีนะคะแล้วอันนี้ครูจะไป ตัวเอง ใครเสร็จแล้วเอามาส่งเลยอ่ะให้ฟ้ารวบรวมส่ง เมื่อกี้ของใครขาดของก๊อปปี้เหรอคะ เอาไปให้ อันนั้นหรือเอามาเย็บเหรอคะ
มีไข่ อม ขวดเออแม่นพี่เล็ก พอ
ใครขาดเอามาเย็บค่ะ
ขาด
อ่านหนังสืออย่าเสียงดังนะคะ ไม่กวนคนที่เขายังไม่ทำนะคะ คนไหนอ่าน คนไหนทำเสร็จอ่านหนังสือด้วยว่า เอาพัดกระเป๋าตกก็เก็บขึ้นหน่อยสิลูก
อุ้ยไก่ตี
เสร็จเรียบร้อยส่งพี่ฟ้านะคะ ฟ้า ฟ้า เรียงลำดับเลขที่ให้ครูด้วย เรียงจากเลขที่หนึ่งไล่ไป อ่ะปิดโทรศัพท์ให้หน่อยค่ะ
ปิดเลยค่ะมันรู้